ครับสวัสดีครับน้าๆนักตกปลาและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับผมน้านนท์ สายชิว พามาซ้ำหมายเดิมครับเมื่อตอนเช้าที่ผมออกมา ไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับ ออกมาซ้ำหมายเดิมดูฮะ เหยื่อที่ใช้ตัวเดิมครับผม นกนางแอ่น นกนางแอ่น version สองครับ ตัวเล็กกว่าเลี้ยวกว่า รุ่นแรกนะฮะ ครับติดตามรับชมไปด้วยกันครับ จะมีแต้มหรือเปล่าไป ข้ามถนนก่อนครับ อยู่ดีครับอยู่ดีครับ ไม้เดียวอยู่ครับ โอ้ย หลังไว้ สวยเลยครับ ยกครับ ครับเดี๋ยวไปทางนู้นก่อนฮะ หรือมันถุงมาใส่ด้วย ดูไซส์ครับโอ้โห ผมว่าน่าจะมี เจ็ด เจ็ดแปดได้นะครับตัวนี้ฮะ ดูครับอ้วนตึ๊บเลยครับ เต็มปากเลยครับ หมายเดียวจริงๆฮะ นกนางแอ่น version สองครับผม สุดยอดครับผม โอเคครับผมตามกันต่อฮะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนครับมาตามกันต่อครับเมื่อกี้เราได้ไปแล้วหนึ่งแต้มฮะ อ่าตีพาดเสา แต้มเพิ่มไหมครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ